สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย รองเท้านักเรียนแคชช่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับหลายครั้งที่มีการนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงมาสร้างเป็นภาพยนตร์จนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายซึ่งภาพยนตร์เรื่อง My House บ้านขังวิญญาณคือภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับที่นำเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นจริงในบ้านหลังหนึ่งมาสร้างเป็นภาพยนตร์นำแสดงโดยคุณกอล์ฟอัคราและคุณตุ๊กตาอุบลวรรณภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความหลอนและน่าสยองขวัญขนาดไหนเราไปนอกรอบกันเลยครับ
ฉันฝันเห็นพ่อฆ่าลูกห้องน้ำเหมือนบ้านนี้เลยอะอิน
เพื่อนที่บ้านค่ะ เพื่อนของเชอรี่ เขาชอบชวนเชอรี่ไปเล่นน้ำ
ถ้าฉันตั้งศาลให้เขาใหม่ผีพวกนี้เขาจะหยุดไหมคะ
พวกเขาไม่ได้ต้องการศาลแต่ที่เขาต้องการก็คือบ้าน ถ้ารู้สึกว่าเหมือนกินของเน่ากลิ่นน้ำเหมือนกลิ่นศพทางเดียวก็คือคุณต้องย้ายออก
โยมต้องตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเยอะๆนะ
ต้นเรื่องของหนังเรื่องนี้ได้มาจากผมไปรู้จักกับหมอดูคนหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นคือก่อนเริ่มต้นที่จะทำหนังเรื่องนี้ผมก็ตระเวนหาข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านลี้ลับมาตลอดผมไปขออ่านเรื่องเรื่องหนึ่งที่เขามีอยู่เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งนะครับที่มีการ ตายทับซ้อนกัน พอคนนี้ออกคนใหม่เข้ามา 3-4 layer ครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมีคนเข้ามาอยู่แล้วเสียชีวิต
นี่มันบ้านกู กูไม่มีผีโว้ยได้ยินไหมกูไม่มีผี กูไม่มีผี
บ้านขังวิญญาณครับผมรับบทเป็นอินนะฮะซึ่งเป็นคุณพ่อที่มีลูกตัวเล็กๆประมาณ5-6 ขวบนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ เป็นบ้านมือสองนะครับแต่ว่าพอย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกเราเนี่ยเห็นเอ๊ะทำไมมีเด็ก อยู่ในบ้านไปเล่นกับน้องคนนี้นะไปเล่นกับเด็กคนนี้เราก็ เด็กอะไรไม่เห็นจะมีเด็กที่ไหนเลยและแถวบ้านก็ไม่มีเด็กอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เชื่อเพราะว่าใน character ที่ผมเล่นเนี่ยนะฮะตัวอินเนี่ยจะไม่เชื่อเลยนะครับเรื่องลี้ลับหรือเรื่องอะไรต่างๆมันค่อยๆดำเนินเรื่องไปเนี่ยจากที่เล็กน้อยๆจากที่แบบทุกอย่างราบรื่นทำอะไรก็เริ่มมีปัญหามันดำเนินไปแล้วมันค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นจนสุดท้ายก็คือจากที่ตัวผมเนี่ยที่ไม่เชื่อเนี่ยฮะ ก็เริ่มจะเชื่อละ แล้วก็ไปเอาหมอผีมาแต่หมอผีก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะว่าความอาฆาตของวิญญาณเนี่ยมันรุนแรงมากจนเราแบบเขาก็แนะนำว่าออกจากบ้านอย่างเดียวนะคือต้องย้ายออกไปเลยทีนี้เราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เพราะว่าเราลงเงินไปหมดแล้วนะครับเงินส่วนตัวเนี่ยเพื่อที่ซื้อบ้านหลังเนี้ยนะครับก็เลยต้องทนอยู่ ที่ผ่านมาเรารับบทหนักๆมาเยอะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นบทที่มันมีการพัฒนาของตัวละคร จากที่แบบว่าไม่เชื่อเรื่องผีเลย จนเชื่ออารมณ์เนี่ยมันจะออกมาจากข้างในฉะนั้นตรงนี้ผมรู้สึกว่าเราได้เปลี่ยนวิธีการเล่นมันเป็นอะไรที่ผ่อนคลาย แต่ว่ามันก็มีแฝงซึ่งความ น่าสะพรึงกลัว ความที่มันเครียด ความที่มันต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่มันมองไม่เห็น
พี่ก๊อฟเนี่ยมีความเป็นศิลปินสูงครับมีความตั้งใจในการทำงานทุกขั้นตอนใส่ใจในรายละเอียดช่วยผมได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นซีนที่แบบว่าคือเหมือนมีผีเข้าแล้วเขายังมีคนเสนอแนะในเรื่องว่า คอนแทคเลนส์นะน่าจะใส่เป็น big eye จะได้รู้ว่าตอนนี้อารมณ์มันเปลี่ยนผมโอ้โหพี่ลึกซึ้งมากเลยลึกซึ้งกับผมอีกก็มีความรู้สึกว่าพี่เขาช่วยได้หลายอย่างครับแล้วก็ในเรื่องของการแสดง acting เนี่ยเราไม่ต้องเหนื่อยมากเราอธิบายกันนิดเดียวเองแล้วทุกอย่างเราคลิกกันหมด
ก็บอกให้ไปเล่นน้ำไง
ของตุ๊กตาเนี่ยก็จะรับบทเป็นผีในเรื่องเนี่ยนะคะก็คือชื่อจันซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านคนแรกเลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นวิญญาณที่ค่อนข้างอาฆาตมากคือมันเป็นอะไรที่เล่นตั้งแต่เราเป็นคนจริงๆแล้วพอตอนเป็นคนก่อนที่เราจะตายเนี่ยโอ้โหมันโหดมากมันโดนทุกอย่างโดนซ้อมแต่ทุกอย่างมันมีที่มานะคะไม่ใช่อยู่ๆว่าจะมาโดนซ้อมเราต้องเล่นซีนอารมณ์แบบเยอะมากเป็นการรับเล่นที่รู้สึกว่าคุ้มจริงๆได้เล่นทุกบทแบบ รวมกันอยู่ในเรื่องเดียวเลย
ส่วนพี่ตุ๊กตาเนี่ยผมก็โชคดีอย่างหนึ่งเหมือนมีผีมาช่วยเลือก เพราะว่าบทที่พี่ตุ๊กตาเล่นเนี่ย หายากน้อยคนมากที่จะยอมรับบทนี้เพราะบทนี้โหด ไม่ว่าจะโดนกระทำทั้งรูปแบบสารพัดจะโหดโดนเยอะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดเลยจะมีใครมายอมเล่นบทนี้
เขาเรียกว่าเป็นความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยฝันเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวมียืนอยู่ปลายเตียงคืนที่สองคนเดิมแบบเดิมเฮ้ยเราก็ไม่ได้เก็บมาคิดทำไมสองคืนมันฝันเห็นแบบนี้จนเรามีโอกาสได้มาเจอคือทำรายการอยู่กับอาจารย์ที่เขาเป็นเจ้าของเรื่องอยู่แล้วอาจารย์บอกมีผู้กำกับมาซื้อเรื่องของผมเนี่ยเรื่องเนี้ยแล้วผมก็บอกเขาว่าถ้าจะต้องสร้างเรื่องนี้ผมขอว่าบท ผีนางจันในเรื่องเนี่ยขอให้เป็นพี่ตุ๊กตาเล่นเพราะพี่ตุ๊กตาคือคนที่เหมือนที่สุด เราก็ จริงเหรอแล้วผู้กำกับเขาเอาเราเหรอแล้วพอณวันที่ภรรยาผู้กำกับโทรมาบอกว่าอยากส่งบทมาให้อ่านว่าจะเล่นไหมทีนี้หน้าจอโทรศัพท์ iPhone เนี่ยมันจะตั้งดับได้อยู่แล้วของตุ๊กตาตั้งไว้ทุก1 นาที ปึ้งเข้ามามีอีเมลเข้ามามันก็สว่าง เราก็ออกไปข้างนอกครึ่งชั่วโมงผ่านไปกลับมาดูโทรศัพท์ยังสว่างอยู่เลยทำไมมันติดอยู่อ่ะเราก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะพอจับโทรศัพท์มันร้อนมากเลยค่ะเราก็คิดว่าสงสัยใกล้พังพอกดเปิดอ่านพึบอะค่ะ ปึ้งมันรู้สึกวูบอะทำไมมันรู้สึกแน่นๆมันรู้สึกแบบปึ้งรีบโทรกลับไปหาภรรยาเลยค่ะพุ่งกลับเลยว่าโอเคค่ะ เล่นค่ะ เขาบอกพี่ตุ๊กอ่านบทเสร็จแล้วเหรอ ไม่อ่านแล้วค่ะเล่นค่ะก็บอกเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบตกใจว่าพี่ตุ๊กเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้เป็นการสร้างกระแสหนังเลยสาบานเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วแบบคือ ตัวเองอ่ะเป็นคน ไม่กลัวผีอยู่แล้วนะพอมาเรื่องเนี้ยทำไมเรากลัว
ความน่ากลัวความลี้ลับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยจริงแล้วมันอาจจะอยู่รอบตัวเราก็ได้
กลับไปดูบ้านตัวเองทุกคนนะครับว่ามีประวัติอะไรหรือเปล่าผมมีอธิบายไว้ในหนัง ลองไปดูครับ
รับประกันความสยองเสียวน่ากลัว
ติดตามชมความหลอนสยองขวัญในภาพยนตร์เรื่อง My House บ้านขังวิญญาณได้เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ส่วนช่วงหน้าครับเราจะพาไปนอกรอบกับความสนุกของละครเรื่องเล่นางฟ้า
พูดไม่ได้มือไม่ว่าง
คุณทีพบปิดอะไรอยู่ปิดอะไรอยู่
เครื่องปรับอากาศฮิตาชิสแตนเลสคลีน คุณผู้ชมครับคืนนี้แหละครับที่ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีความแฟนตาซีแฝงอยู่อย่างเล่นางฟ้าจะออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นตอนแรกซึ่งละครเรื่องนี้ครับได้ดีเจหนุ่มสุดหล่ออย่างคุณพุทธพุทธิชัยมารับบทพระเอกประกบคู่กับนางเอกสาวมากความสามารถอย่างคุณวิววรรณรสงานนี้การันตีครับว่าแฟนๆละครจะได้จิ้นและฟินกันจนต้องนั่งจิกหมอนตั้งแต่ฉากแรกเลยทีเดียวละครเรื่องเล่นางฟ้าจะสนุกสนานขนาดไหนและจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรเราไปนอกรอบกันเลยครับ
ลันละลิศแปลว่า หญิงงามค่ะ ตามนั้น
ละครเรื่องเล่นางฟ้าเป็นเรื่องราวของลาลาลิสหรือบิวตี้หญิงสาวที่ภายนอกทั้งสวยเลิศเชิดแต่กลับหยิ่งขี้วีนขี้เหวี่ยงเป็นที่สุดชนิดที่เรียกได้ว่าเธอไม่สนใจใครทั้งสิ้นนอกจากความสุขสบายของตัวเธอเองแต่มีสิ่งเดียวที่ทำให้เธอกลัวจนสติแตกและหยุดคิดเรื่องความสวยความงามไปได้นั่นคือนก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลลิตาแม่ของบิวตี้ที่ล่วงลับไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์มองดูการกระทำของบิวตี้ด้วยความเป็นห่วงและคิดว่าหากปล่อยไว้เช่นนี้คงไม่เป็นผลดีกับบิวตี้อย่างแน่นอนเธอจึงปรึกษาหัวหน้านางฟ้าอย่างปรมัตเทวีและตัดสินใจสาปให้บิวตี้กลายเป็นนกในเวลากลางคืนพร้อมทั้งตั้งกฎ3ข้อให้บิวตี้ทำเพื่อเป็นการดัดนิสัยหากบิวตี้ทำไม่สำเร็จภายในระยะเวลา3เดือนบิวตี้จะต้องกลายเป็นนกตลอดไป เมื่อบิวตี้ถูกสาปให้เป็นนกทำให้เธอได้มีโอกาสใกล้ชิดกับทีภพเพื่อนสมัยเด็กของเธอมากขึ้นและนี่เองทำให้เขาทั้งสองคนมีความรู้สึกพิเศษให้แก่กัน เบื้องหลังของละครเล่นางฟ้าไม่เพียงแต่มีฉากรักโรแมนติกเท่านั้นนะคะแต่ยังคงสอดแทรกความเป็น comedy และความเป็นแฟนตาซีเข้าไปในเนื้อเรื่องได้อย่างลงตัวนี่จึงทำให้ละครเรื่องนี้มีสีสันทุกครั้งที่นักแสดงต้องเข้าฉากค่ะ
738บทเพิ่มนะจ๊ะ
กัลยาณมิตรลลลิตกัลยาณมิตร
ละลิตละลิต
กัลยาณมิตรลลลิตกัลยาณมิต
ละลิตละลิต
ชื่อลลลิต
จริงไหม
จริงไหมเบ
จริงค่ะจริงจริงจริงค่ะ เยี่ยมมากจริงไหมพี่จริงค่ะ
คุณทีภพปิดอะไรอยู่ปิดอะไรอยู่
นี่คุณผู้ชมครับเบื้องหลังยังแซ่บขนาดนี้นะครับเดี๋ยวติดตามในเล่นางฟ้าได้นะครับรับรองว่าคุณจะจิ้นกับคุณทีภพแล้วก็
บิวตี้
เราติดตามนะครับ
ไปชมกันค่ะตอนนี้
เขา
เปิดเอง
ติดตามชมความน่ารักสุดชุลมุนวุ่นวายในละครเรื่องเล่นางฟ้าวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับสวัสดีครับ